พอพูดถึงเรื่องการเลิกจ้างพนักงานเนี่ย ทาง HR และหลายคนก็เข้าใจว่ามีอะไรที่ต้องจ่ายให้กับลูกจ้างเยอะแยะมากมายเลยนะ คราวนี้เวลาคิดที่จะจัดการกับลูกน้องที่เป็นตัวปัญหาประจำฝ่ายสักคนเนี่ย ก็กังวลแทนว่าบริษัทจะต้องรับภาระค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ดีแบบเนี้ย จะจ่ายอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดี ก็เลยต้องเลี้ยงกันไว้ ถ้าจะต้องเลี้ยงกันไว้ ถ้างานเนี่ย พนักงานยังพอทำได้ ก็พอทนรับไหวครับ ทั้งที่อันที่จริงบริษัทก็ไม่อยากจะรับสภาพแบบนั้นแน่ๆ แต่ถ้างานไม่ได้ล่ะ แถมยังเป็นมนุษย์เจ้าปัญหา แบบที่คอยเสี้ยมคนโน้นคนนี้ให้มีปัญหาระหว่างกัน ขี้บ่นกลด่าบริษัทสารพัด แต่ไม่เคยคิดอยากจะลาออกไปให้พ้นๆจากบริษัทที่เขากลด่าทุกวันเนี่ย แบบนี้ก็ไม่ควรเอาไว้เช่นเดียวกันนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปพิจารณาเรื่องเนี่ย ขอคุยให้ฟังก่อน ท่านอาจจะได้ความรู้เพื่อไปขยายผลนะฮะ เรื่องของเรื่องก็คือว่า ต้องเคลียร์กันให้ชัดว่าเมื่อนายจ้างหรือบริษัท เลิกจ้างพนักงานแล้ว เงินอะไรบ้างที่ต้องจ่ายและอะไรบ้างที่ไม่ต้องจ่ายครับ เมื่อมีการเลิกจ้างพนักงาน เงินที่นายจ้างที่ต้องจ่ายแน่ๆก็ได้แก่เงินเดือนค่าจ้าง ค่าล่วงเวลาที่เขาทำมาในช่วงเวลา ที่ ผ่านมาและเรายังไม่ได้จ่ายนะฮะ นับจนถึงวันเลิกจ้างเลยนะฮะ และอันนี้ก็ต้องจ่ายภายใน 3 วันนับแต่วันเลิกจ้าง กฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา 70 วรรคท้ายเขากำหนดไว้นะฮะ ถ้าไม่จ่ายนายจ้างต้องเสียดอกเบี้ย15% ต่อปี อันนี้โอ้ต้องบอกว่าเป็นดอกเบี้ยที่มหาโหดเหมือนกันนะ แต่ว่าเจตนาของศาลก็คือไม่ต้องการให้นายจ้าง เบี้ยวหรือไม่จ่ายก็ต้องคิดดอกเบี้ยกันแพงๆสักนิดนึง เพราะฝ่ายลูกจ้างเนี่ยเสียประโยชน์ครับ ดังนั้นถ้ามีเคสที่จะต้องจ่ายกันเพราะเหตุเลิกจ้างเนี่ย เรียกว่าจ่ายไปให้จบๆจะดีกว่าฮะ ส่วนค่าบอกกล่าวล่วงหน้ากับค่าชดเชยนั้นน่ะจะจ่ายหรือไม่ อันที่จริงก็แล้วแต่เหตุผลและแล้วแต่กรณีด้วยนะฮะ ทบทวนกันสักนิดนึงนะครับ ค่าบอกกล่าวล่วงหน้าหรือเดิมเรียกว่าสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าเนี่ย เป็นเงินคนละอย่างกับค่าชดเชยตามกฎหมายนะฮะ สังเกตได้เลยว่ากฎหมายเขียนไว้กันคนละมาตรา จึงอย่าจำให้สับสนนะ เพราะเวลาที่จะพิจารณาก็จะดูทีละค่าทีละค่าไป เดี๋ยวเรามาว่ากันในแต่ละกรณีนะครับ เริ่มจากกรณีแรกก่อน กรณีที่นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าบอกกล่าวล่วงหน้า ไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยอีกต่างหากเลย คือกรณีที่ลูกจ้างทำผิดในเรื่องต่างๆ ดังต่อไปนี้แหละครับ ทำความผิดร้ายแรงตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา 119 ซึ่งมีหลายเรื่องครับ อันนี้ไปอ่านมาตราเอาเองนะฮะ ทำความผิดร้ายแรงตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 583 อันนี้ก็ไปอ่านความเอาเองนะฮะว่าเป็นประมาณไหน เอาไว้ถ้าใน episode อื่นๆในตอนอื่นๆจะมาคุยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการทำผิดร้ายแรงตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานมาตรา 119 กับตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 583 เนี่ยประมาณใดนะครับ หรือทำความผิดตามกฎหมายอาญา หมดงานโครงการหรืองานตามฤดูกาลที่ไม่ใช่ธุรกิจปกติของนายจ้าง และการจ้างกันนั้นไม่เกิน 2 ปีตามมาตรา 118 วรรค 3 เรียกว่าหมดสัญญาจ้างแบบมีกำหนดเวลา อันเนี้ยก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ไม่ต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า หรือค่าบอกกล่าวล่วงหน้านั่นเองนะฮะ แต่ในกรณีต่อไปนี้แหละครับ ไม่ต้องจ่ายค่าบอกกล่าวล่วงหน้า แต่จะจ่ายค่าชดเชยอย่างเดียวเท่านั้นครับ เช่น พนักงานทำผิดวินัย แต่ก็ไม่เข้าข่ายความผิดร้ายแรงตามมาตรา 119 ครับ พนักงานมีพฤติกรรมย่ำแย่เจ้านายไม่ไว้วางใจให้ทำงานต่อ มีหลักฐานชัดเจน แต่ไม่เคยเตือนเป็นหนังสือมาก่อน อันนี้จ่ายค่าชดเชยนะครับ เรียกว่าต้องมีการลงโทษทางวินัยกันนะฮะ หมดงานต้องลดคน เพราะงานลด โดยจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้ากัน1งวดการจ่าย ให้ลูกจ้างทราบ ถ้าบอกกล่าวล่วงหน้ากัน ก็ไม่ต้องจ่ายค่าบอกกล่าวล่วงหน้าครับ หรือปิดกิจการ ถ้านายจ้างปิดกิจการแล้วบอกกล่าวล่วงหน้า1งวดการจ่ายลูกจ้างทราบและ ก็จ่ายค่าชดเชยอย่างเดียว ไม่ต้องจ่ายค่าบอกกล่าวล่วงหน้าครับ ถ้านายจ้างโอนย้ายขายกิจการให้นายจ้างอื่น ให้บุคคลอื่น หรือนิติบุคคลอื่น โดยบอกกล่าวล่วงหน้าให้ลูกจ้างทราบ อย่างน้อย1งวดการจ่าย ก็จ่ายค่าชดเชยอย่างเดียวครับ ไม่ต้องจ่ายค่าบอกกล่าวล่วงหน้า อันนี้เป็นหลักกฎหมาย ซึ่งผมเชื่อว่าท่านจำได้และท่านรู้อยู่แล้วนะฮะ อันนี้แปลว่า จะจ่ายอะไรบ้างก็แล้วแต่กรณีครับ เน้นให้ดูให้รอบคอบนะครับ เพราะ การจะต้องจ่ายค่าบอกกล่าวล่วงหน้า มันมีเงื่อนไขหลายอย่าง การจ่ายค่าชดเชยก็มีเงื่อนไขกำหนดไว้หลายอย่างเช่นเดียวกันครับ